นี่เป็นอะไรนะนมสด
นมสด
ใส่อะไรพุดดิ้งเหรอ
พุดดิ้งอะโวเอ้ยพุดดิ้ง
พุดดิ้งอินทผลัม
อินทผลัม
กับตัวนี้ก็อะไรนะ ชามะนาว
ชามะนาวเจลลี่
ใส่ เจลลี่อินทผลัม
อินทผลัม
อ๋อ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel วันนี้ผมนะครับ WasanNoy ก็จะพาทุกท่านไปเที่ยว สวนคุณลุงไสวนะครับเป็นสวนอินทผลัมเนาะ พิกัดเลยอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับถ้าใครไปไม่ถูกก็สามารถ search Google หรือว่าเข้า Facebook นะครับพิมพ์คำว่าสวนลุงไสวอินทผลัมจังหวัดนครสวรรค์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวขอเดินเล่นนะคะพี่ <chuckles>
เราไปชมบรรยากาศภายในสวนกันเลยไปกันเลยครับ
โทษคะนี่ เธอมีสวนกระบองเพชรด้วย
ไปดูไอ้นี่สิ มันเป็นลูกอย่างไร
ถ้าเดินไปร่องที่สองอะค่ะ มองไปจะเป็นอุโมงค์ค่ะ แล้วก็จะเห็นป้ายสวนลุงไสว
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ เดี๋ยวออกมาค่ะ
นี่เดินตรงนี้ก็ได้มั้ง
ลอง
ตอนนั้นก็ได้มั้ง
ทุกคนคะนี่ค่ะ เป็นสวนอินทผลัมนะ ว้าว
นี่ลูกอินทผลัม มันต้องห่อแบบ ผมมองไม่เห็น
เราจะนี่ เฮ้ย คือดีเด้อสันว่า นี
มีอะไรกินเลยนะไปดูเรื่องไงเลย
่ อ่า
อ่ะไป
น้ำอินทผลัมเลย
ไป
<laughs> เข้าทางไหนล่ะ
มานี่
ทุกคนคะนี่อินทผลัมเต็มเลย
เดี๋ยวจับกล้องก่อน
เขา
ตามมาเลยจ้ะ
จ้ามาแล้วจ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่งสารเราไม่ได้ใส่แมส
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
มีเมนูแนะนำอะค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆอย่างนี้ไม่ทานกาแฟแล้วเนาะ ก็จะมีตัวน้ำผึ้งมะนาว เจลลี่
โอ้
แล้วก็จะมีตัวนมสดเจลลี่นมสดค่ะ
นมสดไหม
ก็จะเป็นใส่วุ้นอินทผลัมด้วยอะค่ะ
แล้วตัวนี้คือเค้กเหรอครับเนี่ย
อันนี้เป็นเค้กชาไทยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ตัวตรงกลางจะเป็นชีสเค้กค่ะ แล้วก็ข้างๆกล่องจะเป็นวุ้นอินทผลัม
ตัวนี้เป็นน้ำอินทผลัมนะครับ
ค่ะอันนั้นเป็นน้ำในขวดเป็นน้ำค่ะ
เอาตัวนี้
นมสด
แก้วหนึ่งครับ แล้วก็เอาน้ำอินทผลัม2
ได้ค่ะ
ขวด
ไม่เขาอยากกินอันเนี้ย
เพื่อกินอะไร
อิน
โซดาน้ำ
เอาคนละแก้ว
อิน <laughs> ใช่ค่ะ
ผึ้งมะนาว
ตัวนี้แก้วหนึ่ง
อินทผลัมเจลลี่น้ำผึ้ง
ตัวนี้แก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
มะนาว
ครับตัวนี้ขวดหนึ่งครับน้ำ
ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลย
หยิบได้เลยค่ะแล้วก็หลอดด้านนี้นะคะ
หลอดตัวไหน
นี่ค่ะหลอดนี้หลอดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนั่งนอกรอมากครับ
ไม่นั่งตรงนี้ไม่นั่งตรง
จะถ่ายรูปอะไร
อ๋อ ไม่พอดีเห็นว่าตรงนี้เย็นๆอากาศ
อ๋อ
อ๋อ
เย็นๆเดี๋ยวเอาออกไปให้ค่ะ
เธออยากนั่งนี่เหรอ
ถ่ายรูปข้างนอกไหม
จริงๆถ่ายตรงนี้ออกไปก็สวยค่ะมุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวย
เห็นไหมเนี่ย
ลองดูค่ะลองดู
นอกตั้งมาเป็น backdrop
พี่เขาอยากให้เย็นไง
โอ้ยมันเย็นนะอากาศเย็น
ค่ะอยากให้เย็นค่ะให้เย็น แต่ก็ไม่น่าร้อนมากแล้วค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มาเลยครับ เราจะพามาชิมน้ำอินทผลัมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ
รสชาติเป็นยังไงคะน้ำอินทผลัม
มันก็คล้ายๆกับ บอกไม่ถูก เหมือนน้ำหลายๆอย่าง ผสมกันเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ น้ำพวก
อืม
กลิ่นพวกปาล์มพวก มะพร้าวอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะออกประมาณนั้น
อร่อยไหมคะ
มันก็หวานนั่นแหละ แต่ไม่หวานมาก
อืม
กลิ่นบอกไม่ถูก รสชาติบอกไม่ถูก แต่คงเป็นรสชาติเฉพาะของเขาอะ ตัวนี้เป็นเจลลี่น้ำผึ้งมะนาวนะครับ อินทผลัมก็เขาก็จะมี วุ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู ก็จะเป็นวุ้นอินทผลัมเนาะ ก็จะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นวุ้นอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นรสชาติยังไง มันก็ได้กลิ่นอินทผลัม ไม่หวานมากก็เป็นวุ้นนะครับ ลองชิมน้ำกันดูนะครับ ใช้ได้เลยครับ อร่อย ตัวนี้นะครับ อย่าลืมมาสั่งนะครับ เกี่ยวกับมะนาวเนาะผมก็จำไม่ได้หรอก โอเค
ไม่ใช่อันนี้ชื่อ เจลลี่น้ำผึ้ง อินทผลัม
โอเค เจลลี่น้ำผึ้งอินทผลัม เจลลี่น้ำผึ้งอินทผลัม ส่วนตัวนี้นะครับ แก้วนี้ก็จะเป็นนมสดนะครับ อินทผลัม ตัวนี้ก็จะมีวุ้นเหมือนเดิมนะครับ วุ้นอินทผลัมอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะมีเนื้อด้วยเนาะ ชิมกันดูนะครับ มันก็จะเป็นเนื้ออินทผลัมเนาะ หวานๆ กรอบวุ้นนะครับ มันจะมีความกรอบความเย็นของอินทผลัมด้วยเนาะ มาชิมนมแล้วครับ นมนี่สดมาก หอมหอมนมอ่ะ ใครที่เคยกินแบบชานมหรืออะไรอ่ะ ต้องไม่พลาดเมนูนี้
ผ่านไหม
ทั้งสองแก้วแบบนี้นะครับ ใครที่มาสวนลุงไสวห้ามพลาดสองแก้วเลย
ถ่ายฉันทำไมอ่ะ <laughs>
ประคองเองแล้วก็ทางนู้นแล้วก็ค่อยแผ่ไปทางนู้น
นี่กล่องนี้เท่าไหร่กล่องละโล นี่กล่องละโลนะครับนี่มีกล่องละโล สวยๆเลย โล ได้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ กับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ